ให้สูงๆนะคะ เราต้องยกแขนสูงๆให้เสมอกับกับหูเลยนะคะ ทุกคนนะยกเสมอกับหูเลยค่ะ แล้วก็เอาลงแล้วก็ยกแขนขึ้นแล้วก็ แล้วก็สูดลมหายใจค่ะทุกคนสูดลมหายใจนะคะ แล้วก็ลงแล้วก็ผ่อนแล้วก็สูดลมเข้าไป แล้วก็เวลาเอาแขนลงแล้วก็เอาผ่อนคลายออกค่ะทุกคน แล้วอันนี้ก็ทำประมาณ สิบครั้งเหมือนกันค่ะทุกคน ทุกรอบที่ทำก็ต้องทำสิบครั้งละสิบครั้งนะคะ ทุกคนเนาะและทีนี้ก็มาแขนให้สูงๆนะคะ เราต้องยกแขนสูงๆให้เสมอกับกับหูเลยนะคะ ทุกคนนะยกแล้วก็นี่ก็ทำไป ก็ทำทุกท่าแหละค่ะทำนี่อันนี้ยังไม่ยังก็ยังมีหลายท่านะคะ ที่ยายดวนยังไม่ได้ทำค่ะแต่เดี๋ยวมือนี้ยายดวนสิพานั่งเนาะค่ะเนาะนั่ง ท่าแรกของเฮาก็คือประมาณว่า เราก็นั่งเฉยๆแล้วก็หายใจเข้าหายใจออก เอาและท่าที่สุดท้ายนะคะ เราต้องมาบริหารใบหน้าของเราค่ะทุกคน แล้วก็ยืดใบหน้านะคะ นี่ก็ยืดใบหน้า ก็จะทำให้ ผิวหน้าเสมอกับหูเลยค่ะ แล้วก็เอาลงแล้วก็ยกแขนขึ้นแล้วก็ แล้วก็สูดลมหายใจค่ะทุกคน สูดลมหายใจนะคะ แล้วก็ลงแล้วก็ผ่อน นี่แล้วก็ยกมือขึ้นค่ะทุกคน แล้วก็ยกมือแล้วก็ผ่อนหายใจเข้าออก แล้วก็เข้าออกนะคะ ทุกคนเนาะ นี่ก็ทำเหมือนค่ะ อืม แล้วอันนี้สุด อันนี้สำคัญค่ะทุกคน ยิ้มค่ะ ยิ้ม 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 แล้วก็จะทำให้โลกสดใสด้วยค่ะพี่น้อง แล้วก็นี่ก็ทำไป ก็ทำทุกท่าแหละค่ะทำนี่อันนี้ยังไม่ยังก็ยังมีหลายท่านะคะ ที่ยายดวนยังไม่ได้ทำค่ะแต่เดี๋ยวทำอย่างนี้ นี่แหละค่ะ แล้วก็ ทำหน้าของเราเนี่ย ประจำนะ แล้วก็ยกมือขึ้นค่ะทุกคน แล้วก็ยกมือแล้วก็ผ่อนหายใจเข้าออก แล้วก็เข้าออกนะคะ ทุกคนเนาะ นี่ก็ทำเหมือน บริบริเวณหน้านะคะ อืม นั่นแหละ มือนี้ยายดวนสิพานั่งเนาะค่ะเนาะนั่ง ท่าแรกของเฮาก็คือประมาณว่า เราก็นั่งเฉยๆแล้วก็หายใจเข้าหายใจออกหายค่ะทุกคน โอ้ย อากาศไม่ดีนะคะคุณตุนเนาะเสียงก็จะประมาณนี้แหละค่ะเนาะแล้วก็ลงแล้วก็แล้วก็กอดอกกอดอก นี่นี่ก็เป็นท่านี้อีกท่าหนึ่งนะคะ ก็จะทำให้เนี่ย เราถ้าเราทำเป็นประจำนะสุขภาพของเราจะดีนะคะ ทุกคนนะเราผ่อนคลาย ไอ้เขาเรียกหมุนอะไรร่างกายของเราปรับสภาพให้ได้ดีขึ้นนะคะ ทุกคนเนาะและทีนี้ก็อีกท่าหนึ่งก็ยกเอาและท่าที่สุดท้ายนะคะ เราต้องมาบริหารใบหน้าของเราค่ะทุกคนแล้วก็ยืดใบหน้านะคะนี่ก็ยืดใบหน้าก็จะทำให้ ผิวหน้าเสมอกับหูเลยค่ะแล้วก็เอาลงแล้วก็ยกแขนขึ้นแล้วก็ แล้วก็สูดลมหายใจค่ะทุกคนสูดลมหายใจนะคะแล้วก็ลงแล้วก็ผ่อน ท่าละสิบครั้งค่ะทุกคนเนาะเออ ทำประมาณเดี๋ยวพรุ่งนี้นะคะเดี๋ยวยังไง เดี๋ยวยายก็จะ ทำให้ สอน นะคะนี่ก็ยกแขนขึ้นก็เหมือนเดิมค่ะนี่ยกมือนี่ยายด่วนสิผ้านางเนาะค่ะเนาะนาง ท่าแรกของเฮาก็คือประมาณว่า เราก็นั่งเฉยๆแล้วก็หายใจเข้าหายใจออกหายค่ะทุกคน โอ้ย อากาศไม่ดีนะคะคุณตุนเนาะเสียงก็จะประมาณนี้แหละค่ะเนาะแล้วก็ลงนะคะลึกๆนะคะพี่น้องนะหายใจเข้าหายใจออก ลึกๆค่ะทุกคน และทำประมาณว่าครั้งไอ ประมาณว่า บริบริเวณหน้านะคะอืม นั่นแหละนะคะทุกคนเนาะโอเคค่ะ ครั้งละไอ ครั้งครั้งละสิบรอบก็เหมือนกันนะคะทุกคนเนาะเออแล้วก็ เขาบอกว่าท่านี้ก็จะทำให้เราผ่อนคลายแล้วก็นี่ก็ทำไป ก็ทำทุกท่าแหละค่ะทำนี่อันนี้ยังไม่ยังก็ยังมีหลายท่านะคะที่ยายดวนยังไม่ได้ทำค่ะแต่เดี๋ยวเสมอกับหูเลยค่ะแล้วก็เอาลงแล้วก็ยกแขนขึ้นแล้วก็ แล้วก็สูดลมหายใจค่ะทุกคนสูดลมหายใจนะคะแล้วก็ลงแล้วก็ผ่อนนะคะทุกคนเนาะโอเคค่ะ แล้วก็นี่ก็ทำไป ก็ทำทุกท่าแหละค่ะทำนี่อันนี้ยังไม่ยังก็ยังมีหลายท่านะคะที่ยายดวนยังไม่ได้ทำค่ะแต่เดี๋ยว สวัสดีค่ะพี่น้อง ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องยายลำดวนทินฐานเด้อค่ะพี่น้องเด้อมื้อนี้ยายดวนสิพานางเนาะค่ะเนาะนาง ท่าแรกของเฮาก็คือประมาณว่า เราก็นั่งเฉยๆแล้วก็หายใจเข้าหายใจออกคลายนะคะทุกคนนะเราผ่อนคลาย ไอ้เขาเรียกหมุนอะไรร่างกายของเราปรับสภาพให้ได้ดีขึ้นนะคะทุกคนเนาะและทีนี้ก็อีกข้าหนึ่งก็ยกแล้วก็สูดลมเข้าไปแล้วก็เวลาเอาแขนลงแล้วก็เอาผ่อนคลายออกค่ะทุกคนแล้วลึกๆนะคะพี่น้องนะหายใจเข้าหายใจออก ลึกๆค่ะทุกคน และทำประมาณว่าครั้งไอ้ ประมาณว่าลึกๆนะคะพี่น้องนะหายใจเข้าหายใจออก ลึกๆค่ะทุกคน และทำประมาณว่าครั้งไอ้ ประมาณว่าลึกๆนะคะพี่น้องนะหายใจเข้าหายใจออก ลึกๆค่ะทุกคน และทำประมาณว่าครั้งไอ้ ประมาณว่าแขนค่ะทุกคน ยกแขนค่ะยกแขนขึ้น และนี่เวลาตอนที่เรายกแขนเรายกแขนขึ้นแล้วก็ สูดลมเข้าไปนะคะ บริบริเวณหน้านะคะอืม นั่นแหละอันนี้ก็ทำประมาณ สิบครั้งเหมือนกันค่ะทุกคนทุกรอบที่ทำก็ต้องทำสิบครั้งละสิบครั้งนะคะทุกคนเนาะและทีนี้ก็มา ท่าละสิบครั้งค่ะทุกคนเนาะ ทำประมาณค่ะอืมแล้วอันนี้สุดอันนี้สำคัญค่ะทุกคนยิ้มค่ะยิ้มยิ้มยิ้มแล้วก็จะทำให้โลกสดใสด้วยค่ะพี่น้อง คลายลงมาค่ะ แล้วก็ แล้วก็สูดลมเข้าไปค่ะพี่น้องสูดลมหายใจเข้าไปค่ะ แล้วก็ลงแล้วก็ผ่อน คลายลงมาค่ะ แล้วก็ แล้วก็สูดลมเข้าไปค่ะพี่น้องสูดลมหายใจเข้าไปค่ะ แล้วก็ลงแล้วก็ผ่อน ค่ะแล้วก็สูดลมเข้าไปแล้วก็เวลาเอาแขนลงแล้วก็เอาผ่อนคลายออกค่ะทุกคนแล้วแล้วก็นี่ก็ทำไป ก็ทำทุกท่าแหละค่ะทำนี่อันนี้ยังไม่ยังก็ยังมีหลายท่านะคะที่ยายดวนยังไม่ได้ทำค่ะแต่เดี๋ยวคลายนะคะทุกคนนะเราผ่อนคลาย ไอ้เขาเรียกหมุนอะไรร่างกายของเราปรับสภาพให้ได้ดีขึ้นนะคะทุกคนเนาะและทีนี้ก็อีกท่าหนึ่งก็ยกอย่างนี้ นี่แหละค่ะแล้วก็ ทำหน้าของเราเนี่ย ประจำนะคะทุกคนเนาะโอเคค่ะ ก็คือเก่าแล้วค่ะพี่น้อง การออกกำลังกายเนาะ ยายดวนสิมาเว้าอันเรื่อง ผลประโยชน์ของการออกกำลังกายนะคะพี่น้องเนาะแขนค่ะทุกคน ยกแขนค่ะยกแขนขึ้น และนี่เวลาตอนที่เรายกแขนเรายกแขนขึ้นแล้วก็สูดลมเข้าไปนะคะ ครั้งละไอ้ ครั้งครั้งละสิบรอบก็เหมือนกันนะคะทุกคนเนาะเออแล้วก็ เขาบอกว่าท่านี้ก็จะทำให้เราผ่อนคลาย สวัสดีค่ะพี่น้อง ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องยายลำดวนทินฐานเด้อค่ะพี่น้องเด้อคลายลงมาค่ะ แล้วก็ แล้วก็สูดลมเข้าไปค่ะพี่น้องสูดลมหายใจเข้าไปค่ะ แล้วก็ลงแล้วก็ผ่อน ค่ะอืมแล้วอันนี้สุดอันนี้สำคัญค่ะทุกคนยิ้มค่ะยิ้มยิ้มยิ้มแล้วก็จะทำให้โลกสดใสด้วยค่ะพี่น้อง แขนค่ะทุกคน ยกแขนค่ะยกแขนขึ้น และนี่เวลาตอนที่เรายกแขนเรายกแขนขึ้นแล้วก็ สูดลมเข้าไปนะคะ หน้าของเราเนี่ยไม่เหี่ยวย่นง่ายนะคะ <laughs> อันนี้ยายดวนเพิ่งทำนะคะแต่ยายดวนฟังมาค่ะว่าจะไม่เหี่ยวย่นนะคะแล้วเราก็ทำอย่างนี้ค่ะ ทำอันนี้ก็ทำประมาณ สิบครั้งเหมือนกันค่ะทุกคนทุกรอบที่ทำก็ต้องทำสิบครั้งละสิบครั้งนะคะทุกคนเนาะและทีนี้ก็มามือหนึ่งยายดวนสิบห้านางเนาะค่ะเนาะนาง ท่าแรกของเฮาก็คือประมาณว่า เราก็นั่งเฉยๆแล้วก็หายใจเข้าหายใจออก แล้วก็สูดลมเข้าไปแล้วก็เวลาเอาแขนลงแล้วก็เอาผ่อนคลายออกค่ะทุกคนแล้วนะทุกคนนะสุดสำหรับยายดวนนะจะเป็นเบาหวานนะคะ เราก็ต้อง ถ้ายายดวนทำได้อย่างนี้นะคะเบาหวานก็จะลดค่ะอะไรก็จะดีขึ้นมาเรื่อยๆนะคะแขนค่ะทุกคน ยกแขนค่ะยกแขนขึ้น และนี่เวลาตอนที่เรายกแขนเรายกแขนขึ้นแล้วก็ สูดลมเข้าไปนะคะ ก็คือเก่าแล้วค่ะพี่น้อง การออกกำลังกายเนาะ ยายดวนสิมาเว้าอันเรื่อง ผลประโยชน์ของการออกกำลังกายนะคะพี่น้องเนาะ ครั้งละไอ้ ครั้งครั้งละสิบรอบก็เหมือนกันนะคะทุกคนเนาะเออแล้วก็ เขาบอกว่าท่านี้ก็จะทำให้เราผ่อนคลายให้สูงๆนะคะ เราต้องยกแขนสูงๆให้เสมอกับกับหูเลยนะคะทุกคนนะยกแล้วก็นี่ก็ทำไป ก็ทำทุกท่าแหละค่ะทำนี่อันนี้ยังไม่ยังก็ยังมีหลายท่านะคะที่ยายดวนยังไม่ได้ทำค่ะแต่เดี๋ยวหน้าของเราเนี่ยไม่เหี่ยวย่นง่ายนะคะ <laughs> อันนี้ยายดวนเพิ่งทำนะคะแต่ยายดวนฟังมาค่ะว่า